ข้าวปุ้นต้นตำรับสบับบ้านนาปอดเฮ็ดจากข้าวเจ้าพี่น้องปราศจากแป้งนี่มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง นี่เป็นสูตรต้นตำรับฉบับดั้งเดิมนะพี่น้องเด้อ เบิ่งความเข้มข้นของน้ำมันพี่น้องนี่ น้ำหน้าแดงเงือห้อยมันนี่โอ้ยกลิ่นหอมพี่น้อง นี่เยอะก็เป็นเยอะปีโก้ยแม่นบ่ปีโก้ยแล้วก็เอ่อผักบงพี่น้อง สิลองตักซิมให้พี่น้องเบิ่งเด้อ แต่เก้านี่ห้าร้อยกีบก็ได้กินได้แต่เก้าใดหรือว่าพันหนึ่งอิ่มแล้ว มาแต่โรงเรียนแล้วก็ขอเงินแม่มาซื้อพี่น้อง แต่ว่าปัจจุบันนี้ถ้วยห้าพันสิบพันจึงได้กิน ราคาเป็นตามยุคตามสมัยพี่น้อง สมัยใกล้มือกล้อง นี่เยอะปีโก้ย เฮ็ดเทเลอร์นี่ได้ขายดีเท่านั้นพี่น้องออเดอร์เต็มบ้านนาปอดนี่ นั่งไหลกันมาซื้อ เข้ามาเบิ่งน้ำมันใกล้ๆเนี่ย นี่ เบิ่งความเข้มข้นของน้ำ โอ้ยหอมพี่น้องเอ้ย เบิ่ง น้ำหน้ามัน เอ้ยเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวซิมให้พี่น้องเบิ่งเด้อ อุ้ย แจ้งอยู่บ่
แจ้งอยู่
เบิ่งนี่ ป๊าด มา อือหือ รสชาติที่ต้องการพี่น้อง บ่ได้กินแบบนี้มาแต่เหิงแล้วกินตอนยังน้อยพวกรสชาติแบบนี้นะไปหากินแถวเมืองบ่มีได้รสชาติแบบนี้เลย ซิมเบิ่งน้ำ อือหือ ป๊าด เบิ่งนี่ อือหือ อือหือ สุดยอด รสชาติที่ต้องการ กะปิพี่น้อง มะเขือ
แซ่บ
อือหือ
ปลา ปลา
เพื่อความแซ่บแล้วขายกะปินะฮะ ขายกะปินะ ป๊าด
มันก็สุดยอดอยู่นี่แหละ
อืม
มันหมดละ
หืม
ไวเบอร์แล้วนะฟัง
ตัวห้าสิบนะไว้ หลายก็หันนิดนึง
จิ้มกะปิพี่น้อง จิ้มกะปิ อืม ข้าวเหนียวให้แซ่บมากำเยอะปีโก้ยน้ำพี่น้อง สุดยอด อือหือ สูตรต้นตำรับฉบับดั้งเดิมเคล็ดลับความแซ่บนี่พี่น้อง ข้าวปุ้นนี่เฮ็ดจากข้าวเจ้าไม่ได้เฮ็ดจากแป้งแล้วก็อันนี้ก็ เฮ็ดแบบต้นตำรับฉบับโบราณพี่น้อง สูตรลับบ่บอกใคร ครับครับ บรรยากาศฝนตกลิ้น สุดยอด หมดพี่น้องเบิ่งนี่ความแซ่บรับทานแซ่บหรือบ่แซ่บเบิ่งเอาจนหมด อืม โอเคพี่น้องสนใจมากินได้เด้อบ้านอาปอดมีที่นี่ที่เดียวพี่น้องข้าวปุ้นต้นตำรับ สุดยอด พอ
เอาเอาเอามาเลยนะบันทึกเลยนะ
ตามมาอีกสิบพัน